สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ยายหน่อยก็จะมาพาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเนาะ ก็จะมีการกิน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 ส่งท้ายนะคะสำหรับปี 2001 นะคะ จะเข้าสู่ปี 2002 เนาะ พวกเราก็จะมาเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า ไปชมอาหารเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างและไปดูซิว่ากล่องสุ่มใครจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
ตึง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 
สาวจบแล้วแกยังบ่แล้วอยู่
เออบ่ทันทราบบ่ดีลกันบ่เป็นงานเลยเจ้า
บ่เป็นงานเลยเจ้า เอายังบอกนี้
ปาดดีๆเด้อมือข่อยนิ้วหายเด้อ
ขออนุญาตขอมีขึ้นค่ะยันสวงค่ะ
ตื่นเต้นไหมพี่เมย์
ตื่นเต้น
ไม่หยังละบันนี้แนท
กระสอบป่าน
แป๊บนึงขออ่านแคปชั่นก่อน
แคปชั่น
เบื่อเจอฝุ่นผมอยากเจอคุณมากกว่า รับเครื่องฟอกอากาศไปนอนเกาะเลยนะจ๊ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะเครื่องฟอกอากาศออกอีกแล้ว นอนแล้วก็ใส่แมสด้วย
เนาะ
ขอเสียงตบมือให้พี่เมย์หน่อยค่ะโอเคนะคะนี่ก็คือชมหน้า คนที่ได้รางวัลไป